มีท่านผู้ฟังหลายท่านต้องการให้อาจารย์ยอดเล่าเรื่องของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ความจริงอาจารย์ยอดเล่าเรื่องของเจ้าพ่อเจ้าแม่มา หลายเรื่องแล้วครับแต่ว่าเรื่องของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนี้ก็ยังไม่เคยเล่านะครับ ใครที่เคยไปกราบไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่จังหวัดปัตตานีมาแล้ว คงได้มีโอกาสไปไหว้ฮวงซุยที่ฝังศพมาแล้วด้วย ทุกครั้งที่เข้าสู่บริเวณสุสานนี่เขาบอกว่าจิตใจจะเบาเหวงยังไงก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเป็นที่แรง มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่มากมาย และที่แน่นอนก็คือแรงสัจจะอธิษฐานหรือว่าแรงกตัญญูของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนั้นแม้ฟ้าดินก็ยังรับทราบทำให้เกิดเป็นเรื่องมหัศจรรย์อาถรรพ์ขึ้น แล้วก็ต้องบันทึกเอาไว้จะว่าเหตุอาถรรพ์เกิดจากเพราะสาเหตุอะไรก็ว่ากันไปแต่ส่วนใหญ่เชื่อว่าเกิดจากบุญญานุภาพความกตัญญู ความศักดิ์สิทธิ์อธิษฐานของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ที่ทำให้มัสยิดกรือเซะไม่สามารถจะสร้างแล้วเสร็จจนกระทั่งถึงปัจจุบัน เรามา เรียนรู้ถึงเรื่องราวของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับเจ้าแม่ถือกำเนิดในครอบครัวของตระกูลลิ้ม มีชื่อว่ากอเหนี่ยว ในตำนานบางถิ่นของไต้หวัน ได้กล่าวนามเจ้าแม่ว่าชื่อจินเหลียนหรือว่าบัวทอง ส่วนภูมิลำเนาของเจ้าแม่เดิมเข้าใจว่าเป็นชาวมณฑลฮกเกี้ยน เนื่องจากพี่ชายของเจ้าแม่ที่ชื่อลิ้มเต้าเคียน มีประวัติการต่อสู้อันโลดโผนได้สร้างชื่อลือกระชอนทางแถบทะเลมณฑลฮกเกี้ยน จดหมายเหตุราชวงศ์เหมิงได้บันทึกไว้ว่าเป็นเมืองจั่วจิวแขวงมณฑลฮกเกี้ยน หนังสือชีวประวัติลิ้มเต้าเคียนได้กล่าวว่ามีพื้นเพเดิมเป็นชาวอำเภอห้วยไล่แขวงเมืองแต้จิ๋ว ปรากฏว่าที่หมู่บ้านเทียเพ้งตอนใต้ยังมีฮวงซุยบรรพบุรุษตระกูลลิ้มของลิ้มเต้าเคียนเนี่ยประจักษ์หลักฐานอยู่ที่นั่น บริเวณฮวงซุยนี่ดาดาษไปด้วยก้อนหินซึ่งชาวบ้านในท้องถิ่นนั้นได้ขนานนามฮวงซุยเก่าแก่แห่งนั้นว่า ไปเหนียวเฉาหวงหรือว่า มวลวิหกเฝ้าราชปักษาหมายถึงทำเลสุสานที่ดี เรื่องราวของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวเริ่มต้นในสมัยพระเจ้าซื่อจงฮ่องเต้ราชวงศ์เหมิง มีครอบครัวตระกูลลิ้มอยู่ครอบครัวหนึ่งมีบุตรชายหญิงสองคนผู้ชายชื่อลิ้มเต้าเคียน มีลักษณะท่าทางทรนงองอาจใจคอกว้างขวางสมัครพรรคพวกมาก ส่วนน้องสาวชื่อลิ้มกอเหนี่ยวเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยดีงามมีความกตัญญูต่อบิดามารดาแต่เวลาเดียวกันก็มีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว เมื่อตอนที่ยังเด็กทั้งสองพี่น้องได้ศึกษาเล่าเรียนศิลปะต่างๆจนแตกฉาน ครั้นลิ้มเต้าเขียนผู้พี่เจริญวัยโตขึ้นเป็นหนุ่มก็สนองคุณบิดามารดา เข้าสมัครรับราชการอยู่ที่อำเภอ ต่อมาเมื่อสิ้นบุญบิดาแล้วลิ้มเต้าเขียนก็จากบ้านเดิมไปทำราชการอยู่ที่เมืองจั่วจิวแขวงมณฑลฮกเกี้ยน ทางบ้านก็มีแต่น้องสาวคือลิ้มกอเหนี่ยวคอยเฝ้าปรนนิบัติมารดา ด้วยเหตุที่ลิ้มเต้าเคียนมีอุปนิสัยรักความเป็นธรรมชาวบ้านจั่วจิวต่างก็ให้ความนับถือรักใคร่เขา แต่ก็เป็นที่อิจฉาและยำเกรงของเหล่าขุนนางกังฉินเป็นอย่างยิ่ง ในสมัยนั้นปรากฏว่ามีโจรสลัดชุกชุม ที่ร้ายกาจนักก็คือโจรสลัดญี่ปุ่น ได้เที่ยวปล้นบ้านตีเมืองตามชายฝั่งทะเลของจีนอยู่เป็นประจำสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวเมืองชายทะเลเป็นอย่างมาก ครั้นโจรสลัดญี่ปุ่นได้กำเริบเสบสารหนักขึ้นถึงกับได้ระดมกำลังเข้าโจมตีมณฑลจีเกียงอย่างรุนแรง ทางเมืองหลวงก็แต่งตั้งขุนพลชื่อเช็กกีกวงเป็นแม่ทัพ คุมทัพเรือไปทำการปราบโจรสลัดญี่ปุ่นโดยเฉียบขาด ลิ้มเต้าเคียน ได้สมคบกับโจรสลัดญี่ปุ่นมีการซ่องสุมกำลังผู้คนและอาวุธคิดจะทำการกบฏก่อความวุ่นวาย ลิ้มเต้าเคียนก็เลยถูกทางราชการประกาศจับตัวโทษฐานเป็นพวกโจรสลัด ลิ้มเต้าเคียนคิดว่าการที่ตัวมาถูกเขาปรักปรำกล่าวโทษชะกันอย่างนี้ย่อมไม่มีโอกาสหาทางแก้ตัวเพื่อแสดงความบริสุทธิ์เป็นแน่ แล้วก็ยังตระหนักดีว่าถ้าขืนอยู่ต่อกรแข็งสู้กับทัพหลวงต่อไปก็มีแต่อันตรายหาประโยชน์อะไรไม่ได้ ลิ้มเต้าเคียนก็เกลี้ยกล่อมชักชวนเหล่าสมัครพรรคพวกของตัวที่กระจัดกระจายแล้วก็พากันอพยพหลบภัยด้วยการนำเรือ30กว่าลำ ตีหักออกจากที่ล้อมทหารหลวงโดยแล่นออกทะเลอย่างปลอดภัย ขบวนเรือบ่ายหน้าไปถึงเกาะไต้หวันเป็นแห่งแรก ตามความในจดหมายเหตุราชวงศ์เหม็ง ประวัติเมืองกี่ลุ่ง ก็คือไต้หวันในปัจจุบันเนี่ย ได้ระบุว่าเมื่อปลายปีเกียเจง ปี 2109 แม่ทัพเช็กกีกวงทำการปราบปรามโจรสลัดญี่ปุ่นจนราบคาบแล้วลิ้มเต้าเคียนกับพวกหลบหนีไปอาศัยอยู่ที่เกาะไต้หวัน แต่ไม่กล้าตั้งมั่นอยู่ที่นั่นตลอดไปเพราะกลัวว่าทัพหลวงจะติดตามไปโจมตีแล้วก็ยังถูกพวกโจรสลัดรังควานอยู่เสมอ ครั้นถิ่นไต้หวันนี้ยากแก่การที่พวกตัวจะ พำนักอาศัยแล้วลิ้มเต้าเคียนก็นำพรรคพวกออกเดินทางฝ่าคลื่นผจญภัยต่อไป จนกระทั่งถึงเกาะลูซอนเกาะลูซอนนี้อยู่ในฟิลิปปินส์ ตอนนั้นฟิลิปปินส์กำลังถูกสเปนยึดครอง ลิ้มเต้าเคียนเกิดปะทะกับกองเรือรบของสเปนที่นอกฝั่งเกาะลูซอน ลิ้มเต้าเคียนทำลายเรือรบของสเปนเสียหายย่อยยับหลายลำแต่ภายหลังขาดเสบียงอาหารแล้วก็ไม่มีกำลังหนุนก็เลยต้องล่าถอย ในจดหมายเหตุราชวงศ์เหม็งประวัติเมืองลูซอนบันทึกว่า ปี 2119 ชาวเมืองลูซอนได้ฟื้นฟูสัมพันธ์ไมตรีกับจีนเนื่องจากได้ช่วยเหลือทางราชการจีนปราบพวกลิ้มเต้าเคียน หลังจากนั้นแล้วลิ้มเต้าเคียนก็เดินทางผ่านเวียดนามบางตำนานก็ว่าลิ้มเต้าเคียนอาศัยอยู่ในกรุงศรีอยุธยา ต่อมาก็มาตั้งรกรากอยู่ที่เมืองปัตตานี ในจดหมายเหตุราชวงศ์เหม็งบันทึกไว้ว่าลิ้มเต้าเคียนหลบหนีการจับกุมไปอาศัยอยู่ที่เมืองปัตตานี มีท่าเรือเรียกว่าท่าเรือเต้าเคียน ภายหลังลิ้มเต้าเคียนก็เข้ารีตนับถือศาสนาอิสลามและได้ภรรยาซึ่งเป็นเชื้อพระวงศ์ของเจ้าเมืองปัตตานีเป็นที่โปรดปรานของเจ้าเมืองมากได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหัวหน้าด่านศุลกากรเก็บส่วยสาอากร ลิ้มเต้าเคียนจากถิ่นฐานบ้านเดิมมาอาศัยอยู่ที่เมืองปัตตานีเป็นเวลาช้านาน ไม่ได้ส่งข่าวคราวไปให้มารดาและน้องสาวทราบเลย ก็ทำให้มารดาผู้ชรามากแล้วมีความห่วงใยไม่รู้ว่าบุตรชายเป็นตายร้ายดียังไง แล้วมารดาก็มักจะล้มป่วยอยู่เป็นประจำลิ้มกอเหนี่ยวก็เฝ้าปรนนิบัติมารดาจนอาการป่วยหายเป็นปกติ ด้วยความกตัญญูก็ขออนุญาตจากมารดาขออาสาตามพี่ชายให้กลับบ้าน แต่มารดาไม่อนุญาตเพราะว่าเกรงว่าการเดินทางจะได้รับความลำบากแล้วก็เสี่ยงต่ออันตราย แต่ว่าในที่สุดก็ทนคำอ้อนวอนด้วยเหตุผลของลิ้มกอเหนี่ยวไม่ได้ก็เลยยินยอมให้ไป ลิ้มกอเหนี่ยวก็จัดแจงสัมภาระเครื่องเดินทางเสร็จแล้วก็ชักชวนญาติมิตรสนิทหลายคนไปด้วย ในวันออกเดินทางมารดาและญาติมิตรก็มาร่วมส่งกันอย่างคับคั่ง ทุกคนต่างซาบซึ้งในความกตัญญูของลิ้มกอเหนี่ยว ก่อนจากกัน ลิ้มกอเหนี่ยวก็ได้ร่ำลามารดาด้วยสัจจะวาจาว่าถ้าแม้นพี่ชายไม่ยอมกลับไปหามารดาแล้ว ตัวก็จะไม่ขอมีชีวิตอยู่อีกต่อไป พร้อมกับได้อวยพรให้มารดาจงมีความสุขและสั่งเสียญาติพี่น้องให้ช่วยกันปรนนิบัติมารดาของตัวเป็นอันดี ลิ้มกอเหนี่ยวกับญาตินำเรือออกเดินทางรอนแรมนับเวลาหลายเดือน จนกระทั่งถึงเขตเมืองปัตตานี ก็ทอดสมอจอดเรือไว้ที่ริมฝั่ง ครั้นลิ้มกอเหนี่ยวกับพวกเดินทางเข้าไปในเมืองสอบถามชาวบ้านได้ความว่าลิ้มเต้าเคียนยังมีชีวิตอยู่ ทั้งยำได้ดิบได้ดีเป็นใหญ่อยู่ที่นี่ ทุกคนต่างก็มีความปิติยินดี ครั้นพบปะกับพี่ชายแล้วลิ้มกอเหนี่ยวก็เล่าความประสงค์ที่ได้ติดตามมาในครั้งนี้ว่า พี่ได้ทอดทิ้งมารดาและน้องสาวจากบ้านมาอยู่แดนไกลอย่างนี้หาสมควรไม่ ถ้าแม้นพี่กลับไปอยู่บ้านเดิมก็พอทำกินเป็นสุขได้อีก ทุกคนจะได้พร้อมหน้าและอยู่ใกล้ชิดมารดาก่อนที่ท่านจะหาบุญไม่แล้ว แต่ลิ้มเต้าเคียนตรึกตรองแล้วว่าถ้าหากกลับไปในเวลานี้ก็เท่ากับหาความยุ่งยากลำบากใจให้กับตัวเอง เพราะว่าทางราชการเมืองจีนเขายังไม่ประกาศอภัยโทษแก่ตน และฐานะความเป็นอยู่ของตนทางนี้ก็มีความสมบูรณ์พูนสุขไม่ต้องระหกระเหินพเนจรอีกต่อไป ก็บอกกับน้องสาวว่าพี่น่ะใช่จะเป็นคนคิดเนรคุณทอดทิ้งแม่ทิ้งน้อง เพราะเหตุที่ได้ถูกราชการเมืองจีนตีตรากล่าวโทษว่าเป็นโจรสลัดก็อัปยศเหลือเกินแล้ว จำต้องพลัดพราก หนีมาพึ่งพาอาศัยเขาอยู่ที่นี่ จนไม่มีโอกาสกลับไปทดแทนคุณมารดาได้ อีกทั้งพี่อยู่ทางนี้ก็มีภารกิจมากมายก็เพราะว่าพี่อาสาท่านเจ้าเมืองก่อสร้างมัสยิด จึงไม่อาจจะรับคำคิดจะกลับไปพร้อมกับน้องขณะนี้ได้ ก็ขอให้น้องอภัยให้พี่เถอะ ว่าแล้วลิมเต้าเขียนก็จัดแจงสิ่งของมีค่าเป็นอันมากเพื่อให้นำกลับไปฝากมารดาและญาติพี่น้อง ลิมกอเหนียวก็ขอพักอยู่ที่ปัตตานีชั่วคราว แล้วก็คิดที่จะหาโอกาสอ้อนวอนพี่ชายกลับไปเมืองจีนต่อไป ครับเดี๋ยวพักสักครู่ครับ ต่อมาเจ้าเมืองปัตตานีได้ถึงแก่อนิจกรรมด้วยความชรา ไม่มีบุตรที่จะยกขึ้นให้ครองสืบไป พวก คณะกรมการเมืองก็ปรึกษาหารือกันว่าจะเลือกบุตรพระญาติวงศ์องค์ใดที่จะยกให้เป็นเจ้าเมือง แต่ยังไม่ทันจะจัดแจงเหตุการณ์ร้ายแรงที่ ไม่คาดฝันก็อุบัติขึ้นเกิดกบฏแย่งชิงอำนาจเป็นใหญ่ถึงกับรบพุ่งนองเลือด ระหว่างพระญาติพระวงศ์ของเจ้าเมือง พวกกบฏนั้นเตรียมการไว้ล่วงหน้าผิดกับฝ่ายเจ้าเมืองที่ไม่ระวังตัวมาก่อนก็เลยไม่อาจจะต่อต้านป้องกันได้ทันท่วงที ลิ้มเต้าเคียนกับเหล่าทหารผู้ภักดีได้ต่อสู้กับพวกกบฏเป็นสามารถ ลิ้มกอเหนียวเมื่อเห็นเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างนี้ด้วยความเป็นห่วงพี่ชายจะได้รับอันตราย ก็เสี่ยงชีวิตเข้าช่วยพี่ชายรบรุกกับพวกกบฏอย่างห้าวหาญจนพวกกบฏแตกพ่ายถอยหนีไป ความเก่งกาจสามารถของลิ้มกอเหนียวเป็นที่กล่าวขวัญทั่วเมืองปัตตานี เมื่อลิ้มกอเหนียวเห็นเมืองปัตตานีมีเหตุการณ์ยุ่งยากอย่างนี้ก็รบเร้าพี่ชายให้กลับเมืองจีนเสียโดยเร็ว ตามตำนานกล่าวว่าลิ้มเต้าเคียนปฏิเสธคำขอร้องของน้องสาวโดยสิ้นเชิง ลิ้มกอเหนียวก็มีแต่ความเสียใจเป็นทวีคูณ ก็กระทำอัตวินิบาตกรรมโดยผูกคอตายใต้ต้นมะม่วงหิมพานต์ ฝ่ายลิ้มเต้าเคียนทราบข่าวอย่างนั้นก็มีความโศกสลดเป็นอย่างยิ่งจึงพร้อมกันจัดการปลงศพตามประเพณีอย่างสมเกียรติ ทำเป็นฮวงซุยปรากฏมาจนทุกวันนี้คือที่หมู่บ้านกรือเซะตำบลตันหยงลูโละอำเภอเมืองปัตตานี ส่วนผู้ที่ติดตามมากับลิ้มกอเหนียวในครั้งนั้นก็ไม่คิดจะกลับไปเมืองจีนอีก มีแต่นายท้ายเรือของลิ้มกอเหนียวชื่อจูกงผู้ใจเด็ดได้ตั้งคำสัตย์ปฏิญาณไว้ว่า ตราบใดที่ลิ้มเต้าเคียนไม่ยอมตามตัวกลับไปตัวก็จะขอเฝ้าเรือจนกว่าจะสิ้นชีวิต ภายหลังเรือจมจูกงก็ตายพร้อมกับเรือลำนั้นตามที่ได้ตั้งคำสัตย์เอาไว้ ปัจจุบันในศาลเจ้ายังมีแผ่นป้ายจารึกนามจูกงไว้สักการะบูชา ตามตำนานกล่าวว่าเรือสำเภาที่ลิ้มกอเหนี่ยวนำมามีอยู่9ลำ เมื่อขาดการดูแลก็จมน้ำทะเลหมดเหลือแต่เสากระโดงซึ่งทำด้วยต้นสน9ต้น ก็เลยเรียกสถานที่ตรงนั้นว่ารูสมิแลหรือว่าสน9ต้น บางตำนานก็ว่าเหตุที่มีชื่ออย่างนี้ก็เพราะผู้ที่ติดตามมากับลิ้มกอเหนี่ยวในครั้งนั้นได้ล้มป่วยตายไป9คนฝังศพไว้ที่นั่นโดยตัดต้นสนปักไว้ทำเป็นเครื่องหมาย ครั้นปราบกบฏราบคาบสงบลงแล้ว กรมการผู้ใหญ่ก็ประชุมเลือกผู้ครองเมือง ต่อไปสุดท้ายที่ประชุมก็ตกลงพร้อมใจกันเลือกบุตรีของเจ้าเมืองเป็นนางพญาครองเมืองสืบไป ระหว่างนางพญาครองเมืองก็ได้ทนุบำรุงบ้านเมืองอนาประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุข นางพญาได้มอบหมายให้ลิ้มเต้าเคียนเป็นนายช่างควบคุมการก่อสร้างมัสยิดต่อไป โดยเป็นมัสยิดก่อด้วยอิฐมีจำนวน3ห้องมีเฉลียงรอบกว้าง2วายาว5วา ฝาผนังเฉลียงมีลักษณะโค้งทั้ง4ด้านพื้นเฉลียงสูง2ศอก ขณะก่อสร้างถึงคานบนและจะสร้างโดม ก็ปรากฏการเกิดขึ้นที่มัสยิดปรากฏว่าถูก อสนีบาตทำลายเสียหายถึง3ครั้ง สร้างความมหัศจรรย์ประหลาดใจให้แก่ลิ้มเต้าเคียน ก็คิดว่าชรอยตัวมีความอกตัญญูไม่ได้รู้คุณแม่และทำให้น้องสาวต้องติดตามมาเสียชีวิตด้วย เทพพยดาฟ้าดินจึงได้ลงโทษแก่ตัว ลิ้มเต้าเคียนก็เลยล้มเลิกที่จะคิดสร้างอีกต่อไป มัสยิดจึงค้างคาสร้างไม่สำเร็จตราบจนกระทั่งทุกวันนี้ ต่อมาลิ้มเต้าเคียนหล่อปืนใหญ่ขึ้นถวายนางพญาไว้สำหรับเมือง ปืนที่หล่อมี3กระบอก ชื่อปืนนางพญาตานียาว3วา1ศอก1คืบ2นิ้วกระสุน11นิ้ว ปัจจุบันตั้งอยู่หน้ากระทรวงกลาโหม อีกกระบอกหนึ่งได้ตกน้ำเสียที่ปากน้ำปัตตานี ชื่อปืนศรีนครีแล้วก็ปืนมหาเหล่าลอ เมื่อหล่อปืนเสร็จเรียบร้อยบรรจุดินปืนทำการทดลองมีอยู่กระบอกหนึ่งจุดชนวนแล้วไม่ลั่น แม้จะพยายามอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จ ลิ้มเต้าเคียนเห็นเป็นอัศจรรย์จึงได้ลงมือจุดเองปรากฏว่าปืนแตกระเบิดถูกลิ้มเต้าเคียนถึงกับสิ้นบุญวาสนาไปแต่บัดนั้น ปัจจุบันที่หมู่บ้านกรือเซะห่างจากมัสยิดโบราณไปทางทิศตะวันออก ยังมีสถานที่หล่อปืนที่ว่านี้ส่วนที่ฝังศพของลิ้มเต้าเคียนบางท่านก็กล่าวว่าอยู่ที่สุสานเก่ากูโบตันหยงลูโล ต่อมาเล่ากันว่าลิ้มกอเหนี่ยวได้สำแดงปรากฏ ความศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ประจักษ์แก่ชาวเรือและประชาชนผู้สัญจรไปมาในแถบถิ่นนั้นเสมอจนเป็นที่เลื่องลือกันทั่วไป กิตติศัพท์อภินิหารของลิ้มกอเหนี่ยวเป็นเหตุให้ประชาชนผู้เลื่อมใส สละทุนทรัพย์สร้างศาลขึ้นที่หมู่บ้านกรือเซะ และสร้างรูปจำลองเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวไว้เพื่อสักการะบูชา โดยทำพิธีอัญเชิญวิญญาณของลิ้มกอเหนี่ยวมาสิงสถิตในรูปจำลองนั้น พร้อมกับขนานนามว่าเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ปรากฏว่ามีผู้คนหลั่งไหลไปกราบไหว้กันมากมาย บ้างก็มีเรื่องเดือดร้อนไปบนบานให้เจ้าแม่ช่วยเหลือ บ้างกราบไหว้ขอให้ทำมาค้าขายเจริญ เมื่อบนบานแล้วต่างก็บังเกิดผลตามความปรารถนากันแทบทุกคน จึงทำให้ความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยว ยิ่งแผ่ไพศาลออกไปทั่วปฐพีในปัจจุบัน ครับนั่นก็เป็นประวัติย่อๆของเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวที่นำมาเล่าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน